ตอนที่เก้า ข้าราชการไม่ซื่อสัตย์สุจริต ต้องทุกข์ทรมานนานเป็นกัป ลงสู่ใต้บาดาลถกวิจารณ์เรื่องความสุจริต คนต่ำช้าใช้อำนาจผิดปวงชนรังเกียจคับแค้นใจ จิตละโมบโลภสินบน ชีวิตคนคือผักหญ้าหรือไฉน ไม่เพียงตกนรกหมกไหม้ต้องโทษอาญาให้หลาบจำ บนโลกโลกีนี้จิตใจคนตกต่ำเสื่อมถอยจนถึงขั้นวิกฤต แม้แต่เจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการนักการเมืองทั้งหลายต่างก็สูญสิ้นแบบฉบับของความสุจริตและซึ่งน้ำใจปล่อยให้ประชาชนจมลงสู่ความทุกข์ยากลำบาก ต้องทนถูกบีบบังคับอย่างโหดร้ายทารุณ ถึงแม้ประชาชนเหล่านั้นจะเกิดความไม่พอใจอัดอั้น แต่ก็ไม่กล้าที่จะปริปาก อีกทั้งไม่มีข้าราชการนักการเมืองที่ดำรงความเที่ยงธรรม สามารถเป็นตัวแทนให้ประชาชนร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม เพื่อหยุดยั้งคนชั่ว ถึงแม้ว่าจะมีข้าราชการนักการเมืองที่มีความสะอาดโปร่งใสอยู่บ้าง แต่ก็เป็นแค่เพียงเจ้าหน้าที่ที่มีตำแหน่งเล็กๆ ซึ่งมีอำนาจน้อย จึงได้แต่จำใจไม่รู้ว่าจะทำเช่นไร ค่านิยมที่ผิดหลักคุณธรรมแทรกซึมกัดกร่อนจิตสำนึก ดังนั้นมีตำแหน่งสูงมีอำนาจมาก คำพูดนั้นมีน้ำหนัก หนักดังขุนเขา เพียงออกคำสั่งทุกคนก็ต้องปฏิบัติตาม เพราะมีอิทธิพลอำนาจมาก จึงกำเริบเสบสาร ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ ทำให้ข้าราชการที่มีมโนธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต ตกอยู่ในกำมือ คนที่มีอิทธิพลอำนาจใช้อำนาจตามอำเภอใจ ชี้เป็นชี้ตาย ทำผิดให้เป็นถูก ทำถูกให้เป็นผิด ทำให้ผู้อื่นได้แต่ทอดถอนใจ เพราะใจคนไม่ดีงามเหมือนแต่ก่อน จึงมีเพียงนรกอเวจีเท่านั้นที่จะเป็นตัวแทนในการลงทัณฑ์ กักขังพวกข้าราชการนักการเมือง สามานและคนชั่วตลอดไป ประทานยันให้ศิษย์เราเผาดื่ม ศิษย์คารวะพระอาจารย์ ศิษย์เราไม่ต้องมากพิธี รีบนั่งลงบัลลังก์บัวเถิด ศิษย์นั่งเรียบร้อยแล้วครับ ขอเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้ ตลอดทางมีแต่ความมืด ลมแห่งยมโลกพัดมาน่าสังเวชใจ ได้ยินแต่เสียงร้องครวญครางด้วยความทุกข์ระทมอยู่ไม่ขาด ไม่ได้ยินเสียงแห่งความปิติสุขเบิกบานใจเลย พระอาจารย์ครับ ที่นี่หนาวเย็นถึงกระดูก ทำให้ขนลุกชูชันรู้สึกไม่สบายไปทั้งตัว ศิษย์เราเจ้าจงอดทนหน่อย เบื้องหน้าเห็นแสงระยิบระยับมีลักษณะที่หดหู่และสิ้นหวัง ครั้งนี้ต้องเดินทาง ไปรายงานตัวยังนรกขุมที่เก้าเช่นเคย เหมือนอย่างครั้งที่ผ่านมา เนื่องจากท่านเซียนกวงกวนและขุนพลอีกสองท่านคือผู้ที่จะนำทางเข้าสู่นรกอเวจี เห็นทะเลเพลิงร้อนระอุ แผ่ปกคลุมปากทางเข้า ท่านเซียนกวน หยิบธงบัญชาออกมา เปลวไฟทั้งหมดก็ค่อยๆหายไป ยังมีต่ออีกชั้น ชั้นนี้มีเสาทองแดงเรียงรายทั้งหมดแบ่งออกเป็นสิบหกค่ายกล ท่านเซียนกวงหยิบเครื่องมือสีทองออกมาพริบตาเดียวเสาทองแดงแต่ละต้นก็เรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย คล้ายกับว่ากำลังยืนเข้าแถวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ ต่อไปอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้มีกองหิน รูปแกะสลักหิน บอน บอนหินใหญ่บ้างเล็กบ้าง ลอยลาดตระเวนไปรอบๆ ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังไม่หยุดเกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อย แต่ถอยไม่ได้ ท่านเซียนกวนหยิบแท่งสีเงินออกมาโบกมือทำสัญญาณ เครื่องหินทั้งหมดก็หยุดการเคลื่อนไหว ลงชั่วคราว ต่อไปอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้ทั้งสองด้านซ้ายขวามีสิงโตเหล็ก สิงโตเหล็กทั้งสองด้านต่างก็พ่นเปลวไฟเข้าหากัน ทั้งด้านบนด้านล่างยังมีปล่องไฟลักษณะคล้ายงูสิบหกตัวที่พ่นเปลวไฟใส่กัน ท่านเซียนกวนทำท่านิ้วกระบี่ เปลวไฟทั้งหมดก็หยุดลง เดินเข้าไปในประตูคุกอีกครั้ง ยังมีวัตถุที่เป็นหินเหล็กทองแดงและไฟคอยกีดขวางทางเดินอยู่ เพราะเหตุใดถึงได้มีเหตุการณ์แบบนี้ นี่เป็นนี่ก็เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณบาปหนีเอาตัวรอด และยังเป็นการขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเข้ามาบุกรุก ทางด้านขวาของปากทางเข้าประตู เข้าคุกมีประตูอยู่ประตูหนึ่ง คณะเดินทางเดินเข้าไปในประตูนี้แล้วประตูก็ปิดของมันเอง คณะเดินทางจมดิ่งลงสู่เบื้องล่าง พระอาจารย์เมตตา ที่ลงมาเมื่อครู่นี้ทำให้ศิษย์รู้สึกเวียนหัว รีบดื่มน้ำอมฤตนี่ซะ ดื่มแล้วหวานนิดๆรู้สึกเย็นชื่นใจ พวกเราลงมาถึงชั้นที่ลึกที่สุดแล้ว ท่านพุทธจี้กงและท่านจิวเซิงโปรดรอสักครู่ ขุนพลทั้งสองรีบเปิดประตูคุกเร็ว เปิดประตูคุกแล้วครับ ท่านทั้งสองเชิญตามเราเข้าไปข้างใน ที่นี่เห็นคนกลุ่มหนึ่งขดตัวอยู่ พวกเขาตัวสั่นเทาตลอดเวลา เมื่อเห็นแสงสว่างฉายส่องมาบนใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มขึ้นเล็กน้อย คล้ายกับว่ามีความสุข ท่านเซียนกวงเมตตาแท้จริงแล้ว พวกเขาเหล่านี้ทำบาปกรรมอะไรไว้ เหตุใดลำไส้ทั้งหมดจึงออกมากองอยู่ข้างนอก ปากก็บิดเบี้ยว ฟันก็ไม่มี หัวก็ล้าน มือก็เหยียดไปด้านหลัง ขาทั้งคู่ก็แยกซ้ายขวา ซ้ายทางขวาทาง ถูกพันธนาการด้วยโซ่เหล็ก แล้วจะเดินอย่างไร เพราะพวกเขาเหล่านี้ได้รับการลงโทษ ขั้นสูงสุดจากนรกแต่ละขุม เมื่อถูกส่งมาที่นี่ ทั้งตัวก็มีสภาพที่บิดเบี้ยว เรียกว่าคนกลายรูป เรียกมาสอบถามดูได้หรือไม่ ขุนพลทั้งสองไปนำวิญญาณบาปตรงนั้นมาสอบถามข้อมูลสิ เรียนท่านเซียนกวงนำตัววิญญาณบาปมาถึงแล้ว ไม่ทราบว่าท่านแซ่อะไร ตอนมีชีวิตอยู่ทำอาชีพอะไร เพราะเหตุใดจึงตกนรกขุมนี้ ที่หน้าอกมีแสงสีทองมากมาย นับไม่ถ้วน บนศีรษะมีรัศมีสีม่วง สว่างไสวท่านคือใคร แล้วมาทำอะไรที่นี่ เราคือภูกันทรงมือเอกของแห่งสำนักกงเหอถัง ได้รับเทวราชโองการจากเง็กเซียนฮ่องเต้ให้มาประพันธ์หนังสือท่องนรกอเวจีใหม่ เพื่อน้อมนำกระแสสังคมให้ดีขึ้น เหตุใดท่านจึงไม่รีบ เล่าถึงบาปกรรมที่ตนทำไว้ จะได้อาศัยเหตุปัจจัยนี้มาสลายเวรกรรมของตัวเองลงไปบ้าง ข้าแซ่จาง ชาติที่แล้วเป็นขุนนาง ข้าราชการ ข้าทรมานเหลือเกิน ได้โปรดช่วยข้าก่อน ศิษย์เรา เจ้าเอายาทิพย์นี้ให้ไปให้เขากินซิ วิญญาณจางรีบกินยาทิพย์นี้ซะ มันสามารถช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้ ได้กินยาทิพย์แล้วรู้สึกสบายขึ้นมาก ข้าเกิดและมีชีวิตอยู่ในระหว่างช่วงปลายยุคราชวงศ์ชิงจนถึงช่วงต้น ตอนต้นของ ยุคสาธารณรัฐ ในขณะนั้นสถานการณ์บ้านเมืองก็วุ่นวายไม่สงบ หากคิดอยากที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อไป ตัวเองก็ต้องมีอิทธิพลและอำนาจที่แข็งแกร่ง เมื่ออยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมเช่นนี้จึงปลูกฝังนิสัยให้เห็นแก่เงินเป็นเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆประชาชนก็มักจะมาอ้อนวอนขอให้ข้าราชการช่วยไกล่เกลี่ยให้เสมอซึ่งพวกเขาจะต้องติดสินบนให้แก่ข้า หากฝ่ายไหนให้สินบนจำนวนมากในระดับที่ข้าพอใจข้าก็จะยอมออกหน้าช่วยเหลือฝ่ายนั้นถ้าหากทั้งสองฝ่ายมีเพียงฝ่ายเดียวที่ให้สินบนแก่ข้าข้าก็จะไม่สอบสวนใดๆทั้งสิ้นตัดสินให้อีกฝ่ายที่ ไม่ได้ให้สินบนแก่ข้ากลายเป็นผู้ถูกปรักปรำใส่ร้าย เจตนาทำร้ายผู้อื่นและสั่งประหารชีวิตทันทีถ้าหากทั้งสองฝ่ายต่างก็ให้สินบนแก่ข้าข้าก็จะตัดสินประหารชีวิตฝ่ายที่ให้สินบนน้อยกว่า จนกระทั่งข้าสิ้นอายุขัยก็ถูกนายนิรยบาล คุมตัวมาที่นรกถูกยมบาลประณามคนที่เป็นข้าราชการไม่รู้จักรักปวงประชาเหมือนดั่งลูกไม่รู้จักประหยัดไม่รู้จักซื่อสัตย์สุจริตกลับหลงไหลในอำนาจทรัพย์สินไม่แบ่งแยกถูกผิดเห็นชีวิตคนเป็นผักหญ้าบาปกรรมนี้ไม่อาจหลบหนีตัดสินให้รับโทษในนรกควักหัวใจควักไส้ นรก ระเบิดท้องนรกกินตานรกแยกขานรกตัดมือเมื่อรับโทษจนจนครบก็ถูกส่งมาที่นี่ กลิ่นเหม็นตลบอบอวนและร้อนสุดขีดทุกข์ทรมานเหลือเกิน การเปลี่ยนแปลงยุคสมัยมักจะทำให้คนมุ่งแสวงหาทรัพย์สินและผลประโยชน์ ไม่สนใจเรื่องศีลธรรมจรรยาจนกระทั่งต้องตกนรกเช่นนี้นี่ก็คือการลงโทษที่สะสมกับความผิดถึงแม้เราจะรู้สึกเห็นใจท่านแต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะจะทำให้กฎการลงโทษของฟ้าดินเกิดความวุ่นวาย ท่านเสียงกวนเมตตาคนเหล่านี้จำต้องอยู่ในนรกอเวจีนานแค่ไหน แล้วต่อไปจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านด้านนอกไม่รู้ว่าเดินไปที่ไหนเห็นเจดีย์สูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้ายอดเจดีย์คล้ายกับกระสวยอวกาศมากๆขอเชิญทุกท่านขึ้นไป ชั้นบนสุด ถึงชั้นบนสุดแล้วมีที่นั่งอยู่หลายที่เมื่อทุกคนนั่งลงไม่นานนักเบื้องหน้าก็ปรากฏลำแสงสีขาวลำแสงหนึ่งจากนั้นก็เป็นแสงจุดแสงระยิบระยับลำแสงยิ่งมาก็ยิ่งเข้มขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นแสงที่มีลักษณะ หมุนวนไปรอบๆร่างกายถูกแรงแม่เหล็กที่มีพลังมหาศาลดูดเข้าไปข้างในเหมือนกับคนที่ถูกลากให้เดินอยู่ใน ชั้นสูญญากาศแล้วไม่นานนักเบื้องหน้าก็ปรากฏภาพคนคนหนึ่งเกิด อยู่ในประเทศที่แห้งแล้งมาก ไม่มีป่าและต้นไม้ ทุกที่มีแต่ความ ร้อนระอุยากที่จะ ทนรับได้ หลังจากที่คนคนนี้เกิดมาแล้วจะต้องทนทุกข์ เหมือนกับคนอื่นที่อยู่ในสถานที่นั้น ต้องทนหิวทนหนาวทรมานจากความเจ็บป่วย ในไม่ช้าก็ป่วยตายแล้วก็กลับชาติเกิดใหม่ ครั้งแล้วครั้งเล่าประมาณห้าร้อยชาติ แล้วจึงไปเกิดเป็นหนอนแมลงนกไก่เป็ดหมาแพะงู งัวม้าเสือกวางและเต่า ในที่สุดก็ ไม่เห็นว่าเขาไปเกิดอีก เวลาเว้นว่างช่วง ผ่านไปนานมาก เห็นการโคจรเปลี่ยนผันของฟ้าดิน เกิดฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่า ฟ้าแลบไม่หยุดสุดท้าย น้ำในมหาสมุทรท่วมหมู่บ้าน มหาอัคคีเผาผลาญต้นไม้จนหมด เวลาเนิ่นนานต่อมาจึงกลับคืนสู่ความสงบ ถึงตอนนี้ก็มีมนุษย์ปรากฏออกมาใหม่อีกครั้ง จึงได้เห็นคนคนนี้กลับมาเกิดใหม่ แต่เพราะเหตุ อะไร ทุกคนจึงไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ ทั้งยังไม่มีอาหารให้กิน ได้แต่หาของกินอยู่ตามทุ่งหญ้า และบนต้นไม้ นี่เป็นสังคมอะไรกัน เพียงชั่วพริบตาลำแสงก็อ่อนลงแล้วก็จางหายไป ท่านเซียนกวนเมตตา เมื่อครู่นี้ผู้น้อยเห็นชายหญิงกลุ่มหนึ่งไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ไม่มีอาหารกิน เป็นเพราะอะไรครับ นั่นคือฟ้าดินที่อุบัติขึ้นมาใหม่หลังจากเกิดด้วยภัยพิบัติ คือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งของโลก ถ้าอย่างนั้นวิญญาณจางก็ไปเกิดเป็นคนยากจนต่ำต้อยนับร้อยชาติ ต่อมาจึงไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทต่างๆ แล้วยังต้องรอคอยอีกเป็นเวลานานนับพัน นับหมื่นปี จึงจะสามารถกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง ถูกต้องเชิญนั่ง เครื่องผลักกาลเวลาขณะเดินทางออกมา เวลาดึกแล้วพวกเราควรกลับกันได้แล้ว ลาท่านเซียนกวงและท่านขุนพลทั้งสอง ท่านพุทธจี้กง ท่านเมธีค่อยๆไปถึงสำนักกงเหอถัง ศิษย์เราจงรีบกลับเข้าร่าง ศิษย์น้อมส่งพระอาจารย์